อ่าละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม วันนี้ก็จะเอา replay ให้ดูนะ เป็น gameplay เหมือนเดิม เป็น gameplay ที่ เป็น gameplay สุดท้ายแล้วกัน ก่อนที่จะ patch ใหม่มาแต่ตัวที่ผมจะเอามาให้ดูเนี้ย มันก็ยังเป็นตัวที่ รูปแบบการเล่นอาจจะไม่แตกต่างไปมากใน patch ใหม่นะ น่าจะแทบจะไม่แตกต่างเลยนะ และโดน buff ด้วยนั่นก็คือเจ้า เซนเตอร์สุดหล่อโอดะของเรานั่นเองครับผม ก็โอดะเนี่ย ตอนนี้ของผมนะ ก็คือคอนเนี่ยก็คือเกือบเต็มแล้วท่าที่จำเป็นคือครบหมด คือผมเพิ่งมาได้ตอนกิจกรรมนี้แหละ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะเนาะ ก็ก่อนหน้านี้ผม เคยทำเปิดโอดะไปแล้วดังนั้นเป็น ไอ ดี ของ พี่ในทีม ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นโอดะเลย แต่หลังจากที่ผมได้มานะผมก็สแปมโอดะแบบรัวๆเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งสารพัดประโยชน์ คือมัน คือเทสึยะร่างอัปเกรด จะพูดแบบนี้ก็ได้นะ เทสึยะร่างอัปเกรดที่ชูตแม่นขึ้น เก็บบอลยังดีเหมือนเดิม แล้วก็ rebound ดีขึ้น ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ที่ด้อยกว่าเทสึยะคือด้านการตบอย่างเงี้ย แล้วก็ทำ skill ในการทำแต้มมันดีขึ้นอะเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันเลยดีกว่า มาครับผม comp ของผมก็จะเป็นโอดะ มากิ แล้วก็ซากุนะ ฝั่งนู้นก็เป็นเซนโดกอแล แล้วก็ฮาเซกาวะ คือโอดะเนี่ยมันไม่จุดบอดของมันสำหรับผมนะ ผมคิดว่าอย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องการบล็อกที่ไม่มีท่าบล็อกเนี่ยมันอาจจะทำให้บล็อกค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าด้วยความเป็นเซนเตอร์มันก็ยังพอไหวอยู่ แต่จริงๆค่าบล็อกมันน้อยเลยนะโอดะ มาเดี๋ยวมาดู gameplay กัน ก็บอลแรกครับผม ซากุน่าจะได้นะ เรียบร้อยครับ ซากุได้ เกมนี้ตัวขึ้นเกมเป็นมากินะ อย่างนี้ก็ ลองเชิงไปก่อนนะ โดนต่อไปตามระเบียบจริงๆท่านี้จริงๆควรใช้แค่แบบตอนลักไก่ผมว่าน่าจะโอเคกว่า แล้วก็อันนี้มาครับผมเซนโดเลหนึ่งนะ คือเมื่อกี้นี้มีโอกาสตบไม่โดนเหมือนกันนะ แต่พอดีตำแหน่งมันได้พอดีเลยตบโดนนะ จริงๆโอดะนี่ตบโคตรยาก เอาโหจังหวะนี้เสียดายครับผมฮาเซโล่งๆนะแต่ไม่ยิง เก็บบอลได้โดยซากุ มากิครับผมเนี่ยครับ เก็บบอลดีมากครับสำหรับโอดะ อ้าวตกอีกรอบนึงไม่เป็นไรเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง มากิขึ้นครับผมลูกนี้ลงไปตีเข่า อ้าวโอ้โหลูกนี้ติดสกรีนครับผมสำหรับมากิแล้วโล่งครับผมเซนโดโล่งๆนี่พลาดยากนะถ้าพลาดคือดวง ดวงแย่จริงๆสำหรับเซนโด บอลมาที่โอดาลูกนี้เว้นระยะห่างเกินไปหรือเปล่าครับสำหรับฮาเซกาวะอย่าง replay เกมนี้ฮาเซกาวะเขาอาจจะไม่ใช่ main นะโอดาไม่ควรยิงเมื่อกี้นี้นะแต่เมื่อกี้ผมดูระยะห่างแล้วคือเขาเว้นเยอะมากก็ลูกนี้ครับผมเซนโดครับผม fadeaway ไปนะแต่ว่าตบไม่โดนครับคือโอดามันจังหวะตบมันเพี้ยนด้วยบวกกับคลิปนี้ที่ผมเอามาเป็น replay นะเป็นคลิปที่ผมเพิ่งลองเล่น ก็เลยอาจจะตบไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่สำหรับโอดะ ถามว่าเฮ้ยเพิ่งลองเล่นแล้วมี skin ได้ไงคือพอดีผมสุ่มได้นะตอนนั้นโชคดีไป ก็ยิงมาเป็น rebound เก็บได้โดยกอและเซนโด dive มาทีนึง กลับมาเซนโดอีกรอบนึง dive ทีนึงโอ้โหลูกนี้น่าจะลงครับผม ตามเซนโดหมดเลยสองคนอันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเองนะผมวิ่งตามเซนโดด้วย ซากุครับผมยิงมาไม่โล่งครับติดรบกวนแต่ว่าเก็บได้โดยโอดะครับ rebound ได้จะเห็นไหม rebound สู้กอแลได้เลย มากิยิงครับผมแต่ rebound ได้โดยโอดะอีกแล้วมากิยิงอีกรอบหนึ่งลูกนี้ไซกาวะตัดสินใจขึ้นตบนะแต่ว่า มีราชาคาดการครับผมก็เลยถีบออกไปเลย ลูกนี้ไม่ลงครับไซกาวะ พอลูก stack ลงไปแล้วนะ ก็เดี๋ยว stack patch หน้าก็จะไม่ค่อยมีแล้วลูกนี้ครับผมตบได้ฮาเซครับแต่ตบไปครับไม่เป็นไรครับมากิเก็บได้มากิยึกยึกอีกทีนึงลูกนี้ขึ้นโดดไปแล้วก็เรียบร้อยครับผม ยิงพื้นที่ว่าง บอลอยู่ที่เซนโดครับผมเซนโดโอ้โหลูกนี้ยิงแสกหน้าโอดะเลยนะติดรบกวนครับแต่ยังลงอยู่ ถือว่าทำได้ดีนะจังหวะละไก่ลูกเมื่อกี้ของเซนโด บอลอยู่ที่ซากุครับซากุฝากไหมไม่ฝากตัดสินใจเล่นเองครับลูกนี้ท่าทีแบบนี้โอเคครับผมลงไปติดรบกวนแล้วก็ลง นำเป็น สิบสองต่อแปด บอลมาที่เซนโด diff โอ้โหโอดะล้มไปแล้วครับผมแต่มากิตัดสินใจ steal ลูกนี้ทำได้ดีมากครับมากิ ส่งมาโอดะใช้ ultimate fadeaway เข้าไปเลยลูกนี้ก็ก็และอยู่ในตำแหน่งที่พอจะตบได้นะแต่เขาเลือกที่จะชูมือแล้วก็ ทำให้เสียแบบจังหวะการเดินมาก็เลยไม่ทันโอ้โหลูกนี้ จังหวะนี้คือแบบผมอย่างเอ๋อเลยนะ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย ก็ อย่าสนใจลูกนี้ก็ฮาเซกาวะบอกว่าไม่ได้แล้วไม่ปล่อยแล้วนะ คือยิงต่อหน้าฮาเซกาวะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราต้องทิ้ง space ไว้ค่อนข้างดีนิดนึงจังหวะนี้ขึ้นตบได้ครับผมโอดะวิ่งมาอ๋อ skill ไม่ทำงานนะแต่อย่างดีที่มากิ ทำได้นะครับผมเก็บได้อยู่ลูกนี้ก็มากิยิงโล่งอีกแล้วเกมนี้คือทิ้งระยะห่าง เกินไปเกมนี้ บอลมาอยู่ที่ เซนโดครับผมใช้ ultimate ขึ้นตบโอ้โหไม่โดนครับลูกนี้ ทั้งซากุทั้งมากินะตัวที่ตบดีๆนะล้มไปหมดแล้ว เหลือโอดานะแต่เราก็ต้องวัดใจดูเอาลูกนี้เข้าไป layup แบบสามัญชน เก็บได้ไหมโอ้โหเก็บไม่ได้แล้ว layup ไปลงสองทีนะทั้งซากุทั้งมากิ ลูกสุดท้ายโดนตบครับผมมากิโอ้โหยิงแต่ว่าโอดาเก็บได้ โอ้โหตบอีกแล้วครับแต่โอดาก็ยังเก็บได้นะ โอ้โห ลูกนี้ก็ rebound ไว้ได้ครับ โอดาชนะ ultimate ของกอและด้วย dive มาส่งซากุก่อน ฝากอีกรอบหนึ่งซากุตัดสินใจยิง ลูกนี้ลงครับผม ไม่น่าจะตามทันหรือเปล่าครับสำหรับทีมสีน้ำเงิน ลูกนี้ เซนโด โอ้โห ไม่รบกวนด้วยครับ ทั้งโอดาทั้งมากิเลยนะ จังหวะนี้พลาดด้วยกันทั้งคู่ ฝากบอลมาครับซากุอ้าวขึ้นยิงครับ แต่เซนโดรู้ทันรอบนี้นะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นตบซะเลย ฝากมากิอีกรอบนึงครับ มากิหาจังหวะอยู่แทงโอดะ ลงๆแบบนี้ ใช้ ultimate ไม่ใช่ใช้ Fade Away ยิงเข้าไปครับ แบบไม่มีใครปิดเลย ต่อให้ฮาเซกาวะใช้ ulti ก็ไม่น่าทันนะสำหรับลูกเมื่อกี้นี้คือมันโล่งมาก เซนโด โอ้โห ตบไม่โดนทั้งซากุทั้งโอดะเลยนะ คือลูกนี้โอดะตบไม่โดนไม่แปลกนะ เพราะว่าบางทีตำแหน่งมันไม่ได้จริงๆครับ แต่ซากุนี่น่าจะต้องโดนนะ เพราะว่ามี skill ตบด้วย ลูกนี้ล้มโอดะใช้จังหวะที่ฮาเซกาวะล้มครับผมยิงโล่งไป ลูกนี้มากิทำได้ดีนะ คือเขาเลือกที่จะเล่นเองก็ได้แต่เขาเลือกที่จะส่งดีกว่า เพราะว่าโอดะก็ ข้างหลังโล่งเลย เพราะฮาเซล้มไปแล้ว บอลอยู่ที่เซนโด ขึ้นมาโอดะตบแทนก่อน แล้วก็ลูกนี้ครับผมไม่ปล่อยนะ แล้วโอดะก็ยังคงเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่ง เขาจบเกมไปครับผม จะเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยถือบอลไม่เยอะ แต่แต่เกมนี้ได้ เอ็ม วี พี คือได้สิบเอ่อแปดแต้มสาม rebound หนึ่งบล็อกห้า assist แล้วก็หก foul ball คือโอดาเนี่ยมันเป็นตัวที่ มีไว้ในทีมอะครับ มีประโยชน์มากๆเลย มันเป็นทั้งเซนเตอร์ได้ด้วย ช่วย rebound ได้ด้วย ตบถามว่าพอได้ไหม ตบพอได้ครับผม แต่ถ้าจะให้ไปเทียบกับตัว skill ตบที่มี skill ตบแน่นอน มันต้อง อ่อนกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าตบพอได้ และที่สำคัญก็คือ rebound ได้ แล้วก็ fall ball ได้ดี เห็นไหมคือผม fall ball ได้แทบทุกลูกเลย ที่ เพื่อนโดนตบ ดังนั้นคือเราปล่อยเพื่อนโดนตบไป แล้วเราก็ fall ball ทำแต้มก็ทำได้ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะ ถ้าเราเป็นเซนเตอร์หลักโอดะเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่โล่งหรือแบบโล่งจริงๆอะครับผม อย่าพยายามทำแต้ม เพราะว่าถ้าเรายิงไปแล้วอะมันจะไม่มีคน rebound คือโอดะเนี่ยมันทำแต้มได้ก็จริง แต่ไม่จำเป็นที่ว่าเราได้บอลแล้วเราจะต้องทำแต้มทุกลูกเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ gameplay ของโอดะ มันเป็นตัวเรียกว่าจะเรียกว่าตัวจับฉ่ายได้ครับผม แต่ว่ามันมีประโยชน์ใน ทุกๆตำแหน่งของมันอะจุดด้อยของมันอย่างเดียวก็คือบล็อก เพราะว่าไม่มี skill block ทำแต้มได้ยิงสองนี่โล่งนี่แทบจะลงทุกลูก ถ้าไม่ลงคือซวยจริงๆ rebound ได้ครับผมอย่างที่เห็นในตอนนี้ผม rebound ได้นะ ไม่จำไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย rebound ได้เพราะว่าซากุ กับซากุช่วยดัน มีบางลูกเหมือนกันที่ผมหนึ่งหนึ่งกับกอแล้วผมก็แย่ง rebound ได้ แล้วก็ที่สำคัญ fall ball เนี่ยมันเก็บบอลดีมากๆครับโอดะคือมันวิ่งแทรกไปเก็บได้เลยนะ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของมันอีกจุดเด่นหนึ่ง เดี๋ยวมาดูชุด rune กันที่ผมใช้สำหรับโอดะนะ เอ่อผมใช้เป็น rune ชุดนี้ครับผม อืม ไอใน rune ชุดนี้เนี่ยผมใช้ในกรณีที่ผมไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวเดียว คือผมจะไม่เน้น rebound ครับผม ผมจะเอา rune ลอยตัวเก็บบอลมาเพื่อเพิ่มโอกาสเก็บบอล แต่ถ้าเกิดสมมุติผมจะเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวเดียวนะ อ่าเดี๋ยวคุยนี้ก่อน ผมว่าใส่ rune เก็บบอลแล้วก็ rune ตบนอก แต่ถ้าอีกเซตหนึ่งก็คือไว้ตบใน แล้วแต่สถานการณ์ว่าเราเจออะไร แต่ถ้าสมมติผมเล่นเป็นเซนเตอร์หลัก หรือแบบเกมนั้นแม่งต้องเน้น rebound สัสๆอะไรอย่างเงี้ย แบบเราเก็บบอลชนะอยู่แล้ว ผมก็จะใส่เป็นพวก rune เนี้ยหอคอยคู่ถ้ามีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นเซนเตอร์หลักผมก็จะใส่เป็น dash rebound นะ คือลอยตัว rebound อะไรเงี้ย วิ่ง rebound มันต้องดูแต่หลักๆก็คือสามเซตนี้แหละ มีลอยตัวเก็บบอลไว้ใช้กับโอดาซึ่งซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้แบบมีทุนทำ rune ใหญ่เวลห้าเนี่ยแล้วแบบไม่อยากทำอันนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ไม่จำเป็น มันไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้ามีไว้มันก็ดี สำหรับสุดท้ายนะ ใครที่คิดว่าจะทำโอดะหรือแว่นแตกดี ผมเชียร์ทำโอดะ โอดะมันความยืดหยุ่นมันสูงกว่า มันสามารถปรับเป็นเซนเตอร์ตัวหลักได้ เป็นเซนเตอร์ตัวรองได้ เป็น scorer ได้ เป็น support ได้ เป็นได้หลายอย่างกว่านะ ผมแนะนำว่าลองทำโอดะดีกว่า มันสนุกมาก แล้วก็เล่นสนุกมาก แล้วก็มีประโยชน์ ที่สำคัญมันถูกกว่าแว่นแตกด้วย นะ เพราะว่าแว่นแตกเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็น main ใต้แป้นจริง ๆ อาจจะไม่ชอบหรือเปล่า อย่างโอดะอย่างเงี้ย เราแบบไม่ได้เป็น main ใต้แป้น แต่แบบเราแบบว่า เฮ้ย มันอาจจะต้องมีตัวใต้แป้นไว้สักตัวหนึ่ง ก็โอดะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะ เป็น alternative choice อะที่ดีเลย เพราะว่ามันสไตล์การเล่นเนี่ย มันไม่ใช่สไตล์การเล่นของเซนเตอร์ใหญ่เลย มันเป็นคลาสเซนเตอร์แบบเล็ก มันเป็นเหมือน พี เอฟ มากกว่านะ ที่แบบมีความเร็ว มีความคล่องตัว แล้วก็แบบทำได้หลายหน้าที่ แนะนำโอดะเลย ถ้าไม่ใช่ซากุโรนะ ก็แนะนำโอดะเก่งเหมือนกัน ยังไงคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน patch หน้านะ ต้องดูก่อนว่าลูกคาว่าเนี่ยจะมาหรือเปล่านะ เจอกันครับ